ให้ถ่าย vlog ดีกว่า อยู่ดีๆก็รู้สึกว่า เอ้ย วันนี้วันหยุดยาว
อ๋อต้องมีบล็อกซะหน่อย
ถ่าย vlog ดีกว่า ใช่ เก็บไว้ดูว่า วันหยุดนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้อยู่กับบาร์บี้ท่านหนึ่ง
Hi
Hi Ken
วันนี้ไปหาผู้ชายค่ะ
ว้าย เดี๋ยวจะไป เซ็นแจ้งกัน ต้องไปปั่นรายงาน แต่คนนี้เขาจะไปเดทกับผู้ชายค่ะ ว้าย เจอกันฮะ โอ้ย หยุดระบาดจ้า
2 ชั่วโมงได้20 บาท
เย้ เพื่อนเพื่อนนะเว้ยจ้าเด็ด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 ไม่ใช่ให้ค่ะ
No photo แต่วิดีโอได้ โอเค
ไม่ถ่ายแค่ตรงนี้ไงข้างในไม่ถ่าย
เอาเขาห้ามถ่ายข้างในเหรอ
เนียนๆแต่ว่าน้องเหม็นไม่เห็น
เอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่
เนียนแล้วเนียนแล้วเนียนแล้ว เนียนแล้ว เนียนเนียน ชูการ์ชูการ์นูนโอเค บี
ขอบคุณค่ะ
กินแล้วนะคะ อิทาดากิมา
เข้า PM ใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมเลยตั้งแต่ BM จนจบ HM4 เนี่ยก็คือทุกเคสจะถ้าเกิดทำกับ upline เนี่ย ใช่ครับ ต้องยังไม่ได้
ก็ต้องออกแล้ว มันหมดนี่เลยนะสองคนกินไม่หมดนะผมไม่ได้กินอันนี้ ผมกินปลาใจแอนอันเดียว อะไรวะผมได้สุดท้ายเลย เดี๋ยวพิงก็จะ reply มาว่าไหนบอกลดน้ำหนัก พอได้ผม
คนของไปชลประทานกันครับ
Bye bye bye
<laughs> เย่ ไม่อยากไปเลย แต่ไม่เป็นไร ไปแค่2 อาทิตย์เอง จริงๆก็ไม่ถึงแค่อาทิตย์กว่าๆ สภาพ คนไม่ได้ไปหาผู้ชาย วาย เย้ เก็บของเสร็จแล้วครับ
ครับผม เติมน้ำตาลไหมครับ
ไม่เติมค่ะ ตอนนี้9 โมงแล้ว กันไปทำงานแล้วอ่ะเศร้าจัง แต่ว่าไม่เป็นไร แล้วนะคะก็จะกลับมอแล้วเหมือนกันวันนี้ เมื่อกี้เพิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จ เดี๋ยวจะหาอะไรกินทำความสะอาดห้องแล้วก็ กลับชลประทานกันครับ เย้
สองทีมคือทีมชาวบ้านและทีมหมาป่า เป้าหมายของทีมชาวบ้านในคืนนั้น
ใครได้เสียตานี้ลืมตาขึ้นมาเลยครับ
บาร์แบบเครื่องดื่มนะครับผมอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านร่ำรวยประมาณปานกลาง
เป็นเจ้าของบาร์ บริการหลับตาครับผมและตำแหน่งสุดท้ายสเปลครับผมสเปลต้องการจะใบ้ใครครับสเปลหลับตานะครับผม
เหงามาก <laughs> อะไรออกมาเดินเล่น อยากกลับองครักษ์แล้ว <laughs>